สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Elden Ring นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ เกี่ยวกับระบบของน้ำอมฤตนะครับ ก็คือเจ้าขวดน้ำอมฤตนั่นเองเนาะ ก็สำหรับใครที่เคยดูคลิปแรก ๆ ที่ผมพาแนะนำจุดฟาร์มช่วงต้นเกมเนี่ยก็ จะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับ เนี่ย คือน้ำอมฤตเนี่ยเราจะผสมได้ สอง สูตรนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ขวดหนึ่งตลอดทั้งเกม แต่ว่าเราจะสามารถหาของมาเพื่อผสมกินเป็น buff ได้ทั้ง อ่าสอง buff นะครับ ก็คือตัวขวดหนึ่งเนี่ยมันจะใส่สูงสุดได้สอง buff เนาะ โดยตัวขวดเนี่ยเก็บครั้งแรกเนี่ยที่โบสถ์มาริกาที่สามนะครับ คือผมพาไปดูแล้วช่วง อ่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปแนะนำผู้เล่นใหม่อ่ะ โบสถ์มาริกาที่สามนี่ตรงนี้นะครับ เออ ก็อยู่ในนี้เลยนะครับ ในนี้ไม่ได้มีมอนไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็สามารถเดินทางไปได้จาก จุดแรกนะครับ จุดหน้าด่านเนี่ยก็คือพาดูแล้วแหละนะครับ ก็ให้ดูลายทางนิดนึงครับ ก็ข้ามสะพานมา ก็ไหลมาเรื่อยๆครับ ก็จะเจอกระโบสถ์เลยเนาะ ก็จุดเนี้ยข้างหลังโบสถ์เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราวาร์ปไปฟาร์มหินกลิ้งช่วงต้นเกมได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จุดเก็บขวดอยู่ตรงนี้ และตรงนี้เมื่อเราเก็บขวดมาเนี่ย เราจะได้ ตัวของอ่า น้ำยาผสมมาด้วยนะครับ หนึ่งอัน เดี๋ยวให้ดูกัน ปึ๊บ จุดแรกที่เราไปเก็บขวดมาเนี่ย เขาจะให้ไอ้เจ้า อันนี้มาด้วยนะครับ ตัวที่ฟื้นฟู เอช พี ครึ่งหนึ่งเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นฝั่งซีกซ้ายหรือว่าซีกขวา คือจะได้แถมมาด้วยอันนึง ก็แถมมาให้เล็กๆน้อยๆเนาะ ทีนี้เจ้าพวกนี้นะครับ เจ้าพวกนี้คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Crystal Tear นะครับ ภาษาไทยแล้วก็คือหยาดผลึกแก้ว นะครับ หยาดผลึกแก้วต่างๆเนาะ ก็ มันจะอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามพฤกษาทองน้อยนะครับ เราจะสังเกตได้ในแมปเลยครับ ที่มันจะเป็นรูปต้นไม้เนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นรูปต้นไม้นะครับ ทุกที่เลยนะ คือส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีบอสเฝ้าด้วย เมื่อเราไปใกล้ๆเนี่ย มันจะมีบอสงอกออกมานะครับ จะเป็น อ่า บอสที่ตัวร่างคล้ายๆต้นไม้บ้างแหละ หรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าแย้ เป็นคล้ายๆเป็นงู เป็นหนอนตัวโตๆจะมีอยู่สองสไตล์ประมาณนั้นเนาะ นะครับ เนี่ย อันนี้ก็มีนะนะครับ ไอ้เจ้าต้นไม้ไหม้เนี่ยก็มีนะเนี่ย พฤกษาทองน้อยนะครับ คือพอเราไปถึงเนี่ยมันก็จะ มีตัวของ guide location ขึ้นบอกนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตีบอสนะครับ แล้วทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอันที่ผมใช้บ่อยละกัน คือทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่เลยนะครับ ก็ จุดนี้นะครับ จุดบริเวณข้างบนของเมืองหลวงเนาะ ข้างบนของนครหลวงเรนเดลนะครับ ไอ้เจ้าพฤกษาทองน้อยอันนี้ อันนี้ไม่ได้มีบอส จะเป็นฝูงมอน จะเป็นฝูงมอนนั่งเฝ้าของอยู่นะครับ ก็คือ อ่า เป็นน้ำอมฤตที่ทำให้เมื่อเวลาที่เราดื่มไปแล้วเนี่ย แล้วเราตายเนี่ย เราจะไม่เสียรูนนะครับ ช่วง late game ที่เรามีรูนเป็นแสนเป็นล้านกันแล้วเนี่ย ใครที่รู้สึกว่าจะเสียดายนะครับ ก็แนะนำว่าให้เอาสูตรนี้ไปผสม เนี่ยอันนี้อันนึงครับเสี้ยวหยาดกิ่งเรียวอันนี้เนาะคือจะมีหลายคนบางคนก็จะแนะนำว่าให้ใส่เครื่องรางแต่บางทีเราแบบมันมันเปลืองช่องเครื่องรางไงเนาะมันจะมีเครื่องรางที่เป็นกิ่งอ่าเป็นกิ่งเป็นกิ่งไม้สีทองทองที่เมื่อตายไปแล้วก็จะไม่เสียรูนเหมือนกันแต่จะเสียเครื่องรางแทนอันนั้นมันแบบมันเปลืองสล็อตเราอะบางทีเราใส่ buff ใส่อะไรเนาะ ก็ใช้อันนี้ครับก็กระดกเอาแล้วแต่นะครับอันนี้ผมมาแนะนำเฉยๆนะเออคือผมใช้มาตลอดส่วนอีกอันนึงก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรอย่างผมเล่นสายเวทเนี่ยผมก็จะใช้อันนี้อันนึงอีกอันนึงผมก็ใช้อันนี้ครับเพิ่มพลังโจมตีเวทชั่วคราวเนาะโดยเจ้าเนี่ย เมื่อเรากระดกกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่นานถึงสามนาทีนะครับก็คือใช้ไฟบอสได้ยาวๆเลยครับ เมื่อเข้าห้องบอสไปปั๊บนี่คือกระดกได้เลยนะครับอยู่นานอยู่นานนะครับเรื่องของการที่มันจะไม่เสียรูนเนี่ยก็เดี๋ยวไปให้ดูจุดกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือถ้าใครมาแล้วเนี่ยมันสามารถเดินเท้าเปล่ามาได้เลยเนาะก็คืออ๋อแต่เราจะต้องขึ้นมาที่ฝั่งทวีปนี้ให้ได้ก่อนนะครับที่ราบสูงอัลตัสก็เล่นเนื้อเรื่องมาประมาณนึง เพราะว่าไอ้ที่ราบสูงอัลตัสเนี่ยเราจะต้อง อ่าไปหาเหรียญมาไปหาเหรียญมาเพื่อขึ้น ขึ้นจากแท่นยกใหญ่อันนี้ขึ้นมานะครับเหรียญหาไม่ยากเนาะหรือไม่ก็อีกทางนึงก็คือมุดด้านข้างเนี่ย มุดภูเขาขึ้นมาก็จะมาโผล่วาร์ปนี้เหมือนกันนะครับก็วิ่งขึ้นมาได้เหมือนกันวิ่งขึ้นมาได้เหมือนกันแล้วก็เดินเท้าเลยครับเดินเท้าไล่วาร์ปมาได้เลยก็อ่ามันจะเป็นการเลาะขอบเมืองหลวงเข้าไปเนาะจุดแรกที่เรามากันเนี่ยเราจะเจอตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้ามาตรงๆเนี่ยก็เข้ามาได้ ตรงนี้ก็จะมีอัศวินทองเฝ้าอยู่สองตัว จะมีอัศวินทองเฝ้าอยู่สองตัวก็เข้ามาจะมีพรตรงนี้ให้เรา save หนึ่งที่ แล้วก็วิ่งตรงไหลขึ้นมาก็ตรงนี้จะมีบอสอีกหนึ่งตัวนะครับจะมีบอสไอ้เจ้าพวกนักดาบทมิฬตัวใหญ่ๆมีปีกอ่ะอีกตัวหนึ่ง ก็วิ่งไหลขึ้นมาได้ครับแล้วก็รู้สึกว่าแถวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเราจะเจอ อ่ามากิตเราจะเจอมากิตดักตีอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับก็ยังมาได้อยู่นะก็ยังมาได้อยู่ก็คือเดินเท้ามาได้เลยครับจนถึงตรงนี้เนาะตรงนี้กระท่อมตรงนี้ก็แถมให้นิดนึงถ้าเราปรับเป็นตอนกลางคืนเนี่ยจะมีนักล่ากระดิ่งออกมาให้เราสู้ด้วยนะครับไอตัวแดงๆโหดๆอ่ะจะมา invade เราสำหรับตอนกลางคืนนะครับก็จุดที่เราจะไปก็แน่นอนครับว่าเป็นพฤกษาทองน้อยตรงนี้เนาะก็ mark ไปวิ่งไปครับ อ่ะเดี๋ยววิ่งไปให้ดูกันแถวนี้นี่บอสเยอะอยู่ครับกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวมีอ่าบริเวณนี้จะมีไอ้เจ้านกด้วยนะครับมี เขาเรียกอะไรนะ Dead Bird ใช่ไหมจะมีนกแห่งความตายด้วยครับโผล่มาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นเออ เผื่อผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้ไงเห็นแบบตามกลุ่มตามอะไรเห็นชอบมา อ่าคุยคุยกันนะครับแบบโอ้เสียดายจังเสียรูนเยอะทำยังไงกันดีเวลามีรูนเยอะๆไปตีบอสแล้วเราตายไปครั้งหนึ่งแล้วเรากลับไปเก็บไม่ได้ ระหว่างทางที่กำลังจะกลับไปเก็บโดนฆ่าอีกรอบนึงอะไรเงี้ยนะครับมันค่อนข้างเป็นปัญหาก็ใช้อันนี้ก็ได้ทุกวันนี้ผมยังใช้อยู่เลยนะครับ คือถึงแม้ว่ารูนมันจะหาไม่ยากแล้วเรามีแหล่งที่ฟงที่ฟาร์มค่อนข้างเยอะแล้วก็ตามนะครับ เมื่อกี้เรามียักษ์ยิงธนูใส่เรานะครับก็เลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะผม mark ไม่ตรงจุดเท่าไหร่นี่ต้นนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีบอสอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็จะมีแก๊งนี้ จะมีแก๊งนี้ครับเราไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ มันจะเป็นของวางอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็วิ่งปาดเข้ามาเก็บได้เนี่ย อยู่ในถ้วยเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อยู่ในถ้วยนี้แหละนะครับ แล้วก็ปาดเข้าไปเก็บก็หนีเลยก็ได้ หรือสู้ก็ได้ครับ ไม่มีอะไร เจ้าแก๊งนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเลยนะ มีเก็บของอย่างเดียวครับเนี่ย มีเยอะอย่างเดียว อันนี้คือเน้นปริมาณอย่างเดียวเลยครับ อันนี้คือจะมีเยอะๆหน่อย <coughs> ปึ๊บ นี่เดี๋ยวผมกระโดดไป ตอนนี้ผมมีรูนอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน เนาะ มีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับ <coughs> อ่ะ ก็ตรงนี้คือจุดเก็บนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ให้มาเก็บไอ้เจ้าน้ำอมฤตอันที่ผมบอกนี่เนาะ ตอนนี้ผมกินไปแล้วนะครับ ผมกินไปแล้ว เดี๋ยวไปตายให้ดู เนี่ยคือถ้าเอฟเฟกต์มันยังอยู่นะ ก็คือมันจะมีออร่าอย่างเงี้ยนะครับ เออ เดี๋ยวรอเช็คกันนิดนึงครับ คือผมใส่มาสองอัน อันนึงมันจะเป็นเพิ่มพลังเวท แล้วก็อันนึงมันจะเป็นตายไม่เสียรูนนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่นานเท่ากันเลยนะ ถ้าผม อ่า ไม่มีตรงไหนผิดพลาดนะครับ ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะ แต่คือสามนาทีนะครับ อยู่นานสามนาที ก็เวลากินไปแล้วเนี่ยใช้ fight บอสได้สบายๆครับ ในระหว่างนี้เราสามารถตายได้ชิวๆ ตายแบบไม่เสียรูนได้เลยครับ เออ ก็ ไปกระโดดตายให้ดูก็ได้ อยู่นานนะ สามนาทีคิดว่าน่าจะนานพอนะครับ นานพอให้เราแบบ fight บง fight บอส หรือว่าเวลาอยู่ใน dungeon ใช่ไหม เราอยู่ใน dungeon เจอห้องแปลกๆที่คิดว่าน่าจะโดนดักตีโดนลุมตายเนี่ยก็กระดกเลยครับ กระดกกันไว้จะได้ไม่ อ่า make sure นะครับ ว่าเราตายแล้ว ถ้าเรา ถ้าเราตายไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะได้ เรียกว่าถ้าปกติเนี่ย ถ้าเราตายไปรอบนึงในห้องที่มันอันตรายเนี่ย เรามีโอกาสที่เราจะสูญเสียไปในขากลับนะครับ เวลาที่เราจะกลับไปเก็บเนี่ย มันอาจจะไปเก็บไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็แนะนำกันไปนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ก็แบบนี้ เนี่ยคือไม่เสียรูนนะครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในน้ำอมฤตที่ดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะเก็บเลเวล ขี้เกียจไป ไม่อยากไปนั่งฟาร์มเองแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ คือถ้าเรานั่งฟาร์มเองมันก็จะได้เลเวลชัวร์ๆถูกปะตรงนี้เราก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องต้องห่วงมันเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่ขี้เกียจไปเสียเวลาฟาร์ม อยากเล่นตามเกมไปเรื่อยๆ มีก็อัพ ไม่มีก็ไม่อัพ แล้วก็ไม่อยากเสียรูนนะครับ ก็แนะนำแล้วกันเนาะ เป็นน้ำอมฤตอันนี้นะครับ ส่วนอันอื่นๆก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่นะครับ ไอ้เจ้าพฤกษาทองน้อยตรงเนี้ยมันจะ เป็นน้ำอมฤตหมดเลยครับ เวลาที่เราผ่าน ผ่าน ผ่านในแต่ละจุดเนี่ยจะได้ประมาณสองเลยนะ ช่วงจุดหลังๆเนี่ยนะครับ จะได้น้ำอมฤตไปประมาณสอง ไอ้ตัว ตัวผสมอะเนาะจะได้สองชิ้นเลยนะครับ เออ คือสองบัฟให้เราเลือกเลย ก็ทุกจุดเลยนะครับ ช่วงอ่ะเมืองแรกๆก็มี อ่ะ ช่วงแมปแผนที่แรกๆก็มีเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยตามจุดที่เป็นรูปต้นไม้ใหญ่ๆในแมปนะครับ ไปไล่ สู้ดูนะครับ ไปไล่สู้กับบอสดูได้เลยนะครับ ตรงนี้มีไหมอ่ะ ตรงนี้ก็มีเนี่ยแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ ในแมปเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ พอเราเข้าไปถึงเนี่ย ตอนแรกมันจะยังไม่ขึ้นคำว่าพฤกษาทองน้อยเนาะ เราต้องเข้าไปถึงก่อนนะครับ มันก็จะมี Location ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำกันเนาะแล้วก็เรื่องของการผสมก็อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วแต่นะครับอันนี้เนาะเผื่อหลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้ไง มันมีไอ้เจ้าเครื่องรางด้วยครับเออบางคนก็แนะนำว่าแบบใช้เครื่องรางสิอันเนี้ย ก็สามารถใช้ได้แต่มันจะเปลือง slot buff ของเครื่องรางของเราตรงนี้ไง บางคนเน้น พวกเพิ่ม damage อะไรตรงนี้เยอะๆใช่ไหมเออก็จะเสียดายตรงนั้นไปเนาะครับก็กระดกน้ำอมฤตแทนเอาก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แนะนำหลักๆ ก็คือเจ้า น้ำอมฤตที่กินแล้วเราจะไม่เสีย rune เนาะก็เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันไว้ยังไงเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ